เหนื่อยแล้วเหรอ Black Widow
อย่าทำแบบนี้เลย ได้โปรด ฉันขอชีวิต อย่าทำร้ายฉันอีกเลย บักกี้ อย่าเข้าฉันนะ ได้โปรด
เธอยังไม่เข้าใจสินะ ไม่มีใครมาช่วยเธอได้ที่นี่
ปล่อยฉัน ฉันขอชีวิต ได้โปรด
ชีวิต ความผิดพลาด เธอก็แค่หนึ่งในอดีตที่ฉันต้องลืม
อย่าทำแบบนี้ ฉันไม่ใช่ศัตรูของนาย
ฉันไม่อยากเห็นเธอตายแบบนี้
หยุด ได้โปรด อย่าทำร้ายฉัน
ไม่มีใครมาช่วยเธอได้หรอก พอเลย ไอ้แขนเหล็ก คนของฉันไม่ใช่ของเล่นให้ใครมาทดลองพลัง
ว้าว ชุดของเธอ นี่มันอะไรกันเนี่ย
ไว้ค่อยอธิบายทีหลัง ตอนนี้ขอเคลียร์ไอ้คนชอบเล่นของหนักนี้ก่อน นายมันก็แค่อีกคนที่ชอบเล่นฮีโร่เดี๋ยวก็รู้ว่าโลกนี้มันไม่ใช่สนามเด็กเล่นสำหรับคนอย่างนายหรอก